สวัสดีค่ะพี่นิคจะพามาดูที่ดิน แปลงคลอง 12 นะคะ ห่างจากถนนรังสิตนครนายก 800 เมตร ที่ดินติดลำคลองนะคะคลองอยู่ด้านหลังเลยค่ะ ตารางวาละ 12,000 บาทนะคะ การเดินทางสะดวกค่ะ ที่ดินไม่ต้องถมนะคะ ที่ดินถมแล้ว ถนนคอนกรีตผ่านหน้าแปลงนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินติดแม่น้ำนะคะจำนวน1 ไร่นะคะ เนี่ยค่ะ คลอง 12 ธัญบุรีปทุมธานีนะคะ ด้านหน้าแปลงเป็นคอนกรีตถนนคอนกรีตนะคะ ที่ดินสวยมากเลยค่ะ ถ่ายกันสดๆหน้าแปลงเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะคะ ต้องเป็นแปลงนี้เลยค่ะ สวยมาก ถ่ายกันสดๆหน้าแปลงเลยค่ะ ถนนคอนกรีตผ่านหน้าแปลง นี่ค่ะ จะพามาดูบรรยากาศหน้าแปลงเลยนะคะ ท้ายแปลงเป็นคลองค่ะ สวยงามมาก เป็นที่ดินไม่ต้องถมนะคะ สามารถ ปลูกบ้านที่อยู่อาศัยได้เลยค่ะ การเดินทางสะดวกนะคะ ห่างจาก ถนนรังสิตนครนายก 800 เมตรค่ะ นี่คือ หน้าแปลงนะคะ เป็นถนนคอนกรีตกว้าง 10 เมตรค่ะ เนี่ย ที่ดินถมสูงกว่าถนนไปแล้วนะคะ สวยมาก ตารางวาละ 12,000 บาท สนใจติดต่อมาที่ 0948936428พี่นิคนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ